สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่สามร้อยสิบแปดนะครับสามหนึ่งแปดนะครับ มีพระสะสมประเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับรายการละสองร้อยนะครับ สองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ นะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับ นี่น่าจะเป็นรอยต่อนะครับเนี่ยครับ มีรอยต่อ นี่ครับ หมายเลขสองครับเป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ สมเด็จหลังมีตายางนะครับหมายเลขสองนะครับ สภาพสวยคมนะครับหมายเลขสองนะครับ ต่อมาหมายเลขสามนะเป็นสมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับหมายเลขสามนะครับ มีรอยลงรักปิดทองนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นสังฆจายนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ เนี่ยเป็นเนื้อทองผสมนะครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระผงรูปเหมือนนะหลวงปู่สุขวัดโพสายทองนะครับ หมายเลขหกก็เป็นหลวงปู่สุขวัดโพสายทองครับองค์นี้เป็นเนื้อออกสีดำๆนะครับ หมายเลขหกนะครับ ต่อไปหมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นพระผงหลวงปู่บุญนะครับ พระผงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขามะอินนะครับ หมายเลขแปดนะครับ สมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขามะอินครับ หมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็นชินราชนะครับ ชินราชนะครับ สภาพใช้นะครับ เจาะ ห่วงนะครับคลองนะครับเนี่ยครับ เก้านะครับ หมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ หมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จหลวงพ่อมุ้ยนะครับ หลังเป็น พัดยศนะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ ฝังตะกรุดสามดอกนะครับด้านหน้านะครับ หมายเลขสิบสองนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแดงนะครับ วัดภูเขาหลักนะครับเนี่ยนครศรีธรรมราชนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลักนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อทานะครับเนี่ยเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกหมายเลขสิบสามนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบสี่นะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อพุ่มนะครับ หลวงพ่อพวงนะครับหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับ เหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับนครสวรรค์นะครับ สองสี่กว่านะครับ หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับหมายเลขสิบสี่นะครับ สิบห้านะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ สิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ปลานะครับ มีอุดผงนะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนื้อดินนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดออกวัดไซนะครับปีศูนย์หกนะครับ หลวงปู่ทวดวัดไซปีศูนย์หกนะครับ อาจารย์ทิมปกเสกนะครับ สิบแปดก็เป็นหลวงพ่อปานเหมือนกันครับเป็นพิมพ์ทรงคุดนะครับ ผงนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ หมายเลขสิบเก้านะครับ ด้านล่างมีรอยตัดช่อนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับหมายเลขยี่สิบนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับ หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับนะครับหลังเป็นยันนะครับเป็น รูปพระแล้วก็มีเสือนะครับ หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็น กรมหลวงชุมพรนะครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรปีหนึ่งเก้านะครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรปีหนึ่งเก้านะครับหมายเลขยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นอาปาเช่นะครับหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ พิมพ์อาปาเช่นะครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสี่นะครับ เป็นพระคงนะครับ ยี่สิบสี่เป็นซุ้มกอนะครับเป็นซุ้มกอนะครับเนื้อดินนะครับ พระซุ้มกอเนื้อดินนะครับหมายเลขยี่สิบสี่นะครับนี่ครับมีแร่ดอกมะขามนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลขยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ แต่งตะไบนะครับ เป็นอันปากก้านะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะปีสี่เก้านะครับ ลงยาธงชาตินะครับ แล้วก็มีเข็มกัดนะครับเป็นเข็มกัดหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ยี่สิบแปดนะครับ เป็น หลวงพ่อโสธรนะครับ ปีสามศูนย์นะครับพร้อมกล่องนะครับพศเลยนะครับสามสิบกว่าปีนะครับ เป็นลมมัน ลมดำนะครับนี่ครับ กุดกิ่งนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นชูชกหลวงพ่อสาครนะครับ ชูชกหลวงพ่อสาครวัดหนองกับนะครับชูชกเพิ่มพูนทรัพย์นะครับ นี่เป็นโค้ดนะครับ สามสิบนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแนมนะครับ ปิดตาเงินล้านนะครับ หลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่ครับ ปิดตาหลวงพ่อแนมนะครับต่อโค้ดนะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับเนี่ยมีโค้ดนะครับต่อโค้ดนะครับ หลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อนะครับนี่ครับ พระปิดตาเงินล้านรุ่นหนึ่งนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยครับ ช่องทางในการติดต่อครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตัวนี้ได้เลยนะครับมีวันเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ